Star Behind
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ของขวัญ ให้พ่อสักลง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม
บวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
สวัสดีค่ะ ช่วงของ Star Behind ในวันนี้นะคะ กวางพาคุณผู้ชมนั้นมาบุกกองเบื้องหลังการถ่ายทำ MV เพลงของขวัญจากก้อนดินค่ะ ซึ่งก็เป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็มีศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแกรนเดอะสตาร์เต็งหนึ่งนะคะ แล้วรวมไปถึงเป๊กผลิตโชคด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขารวมไปถึงดูการถ่ายทำเบื้องหลังในวันนี้ด้วยค่ะ
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ
เต็งหนึ่งพูดถึง MV ในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับว่าวันนี้เป็น มาถ่าย MV เพลงของขวัญจากก้อนดินนะครับ ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเพลงรักชาติร่วมสมัยนะครับ ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง รัฐบาลนะครับ รวมถึง หน่วยงานต่างๆนะครับ จริงๆมีทั้งแกรมมี่มีทั้งหลายๆ องค์กรนะครับที่มาร่วมกัน แต่ว่าอย่างของแกรมมี่เนี่ยอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชุดนะครับชุดหนึ่งก็เป็นของลูกทุ่งไปนะครับ มี 2 เพลงแล้วก็เป็นเพลงสตริงก็อีก 2 เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป๊กก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับเพลงของขวัญจากก้อนดินนะครับซึ่งเอามาร้องใหม่โดยเป๊กนะครับ แล้วก็น้องแกรนด์เดอะสตาร์แล้วก็ เต็งหนึ่ง ใช่ ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกันสนุกมากๆเลยครับโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษของกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะที่จะเอา เพลงความหมายดีๆเกี่ยวกับพ่อหลวงของเรานะครับมาร้องใหม่ถ่ายทอดใหม่ ทั้งหมดมี 5 อัลบั้ม ของเราอยู่อัลบั้มที่ 4 แล้วก็จะมีเป็นซีดีออกมาแจกด้วยนะครับ ไม่ขายแจกเลยทั่วประเทศอะไรเงี้ยเหมือนส่งความสุขคืนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็จะได้เหมือนกับว่า เป็นการเฉลิมฉลอง เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะถึงวันเกิดของท่านแล้วใช่ไหมครับ ของในหลวงของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย
อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป
แป๊กกับเต็งลองขยับมาหาทางหน้ากล้องนิดหนึ่งฮะบิดตัวเองมาหน้ากล้องนิดหนึ่ง
มี
อ่า
พลังเพียงแค่
แป๊กบิดหน้ามาทางกล้องนิดหนึ่ง
เดียวที่ยึดเรา
อ่า
เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
ค่ะก็ MV วันนี้นะคะก็ของขวัญจากก้อนดินนะคะเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ร้องเพลงเพลงนี้นะคะก็เพลงนี้เนี่ยจะอยู่ในอัลบั้มเพลงรักชาติร่วมสมัยชุดที่4นะคะซึ่ง ก็เป็นของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่เหมือนว่า เขาก็อยากให้แบบว่าเราไปมีส่วนร่วมในอัลบั้มที่จะแบบว่าแจกให้ในช่วง เทิดพระเกียรติในหลวงเงี้ยค่ะช่วงวันพ่อ5ธันวาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ MV ตัวนี้เนี่ยก็จะ on air ใน YouTube ด้วยค่ะ
เราก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ของขวัญ ให้พ่อสักลง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม
บวกกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ในวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะช่วงของ Star Behind นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ